จากการลงพื้นที่สำรวจและเฝ้าติดตาม ชนิดของพันธุ์สัตว์ป่าทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำ ที่หากินอยู่ในพื้นที่โดยรอบหนองหานอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ เราได้รับแจ้งจากภาคประชาชนว่า มีการพบเห็นเสือป่าออกมาหากิน ในพื้นที่โดยรอบหนองหานหลายจุดครับ ข่าวการพบเห็นเสือป่า สัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ของประเทศไทยในพื้นที่หนองหาน จึงถือเป็นข่าวดีครับ เพราะนี่ถือเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของหนองหาน ได้อย่างชัดเจนครับ เสือป่าเป็นสัตว์ในวงเสือและแมว ลักษณะมีพื้นลำตัวสีเทา มีลายสีดำเป็นจุดกระจายอยู่ทั่วตัวครับ มักอาศัยอยู่ในป่าละเมาะหรือพุ่มไม้เล็กใกล้แหล่งน้ำ เสือป่าจะมีรูปร่างลักษณะเหมือนแมว แต่ก็มีขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่าแมวมาก โดยเสือป่าจะกินอาหารจำพวกกุ้งหอยปูปลาและสัตว์ขนาดเล็ก เสือป่าจัดอยู่ในบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากข้อมูลของมูลนิธิสืบนาคเสถียร เสือป่าเป็นสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ของประเทศไทย และต้องทำการอนุรักษ์โดยเร่งด่วนครับ วันนี้เราได้รับแจ้งจากภาคประชาชนอีกครั้งว่า พบเสือป่าถูกรถชนตาย ในพื้นที่บ้านดงชนตำบลดงชน อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ เราจะลงพื้นที่พิสูจน์ซากเสือป่าที่พบว่าถูกรถชนครับ เพื่อยืนยันการมีตัวตนอยู่จริงของสัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์ชนิดนี้ ในพื้นที่หนองหาน ติดตามไปพร้อมกันครับ ชาวบ้านที่พบเสือป่าแจ้งเข้ามาว่า พบนอนตายอยู่ข้างถนนลักษณะเหมือนถูกรถชน ยังไม่มีการเคลื่อนย้ายครับ เราเดินทางถึงจุดที่ได้รับแจ้งประมาณห้าทุ่มเศษๆ ภาพที่อยู่ตรงหน้าทำให้เราใจหายอย่างบอกไม่ถูกครับ เพราะสิ่งที่เราตั้งใจมาตลอดการทำงาน คือการได้เห็นภาพเสือป่าสัตว์ป่าสวยงามกำลังหากินอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สมบูรณ์ ไม่ใช่ภาพสัตว์ที่ไม่มีลมหายใจอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้าครับ จากการพิสูจน์ซากเสือป่า ทำให้เรารู้ว่าเสือป่าตัวนี้อาจจะตายเพราะถูกรถชน ตามที่ชาวบ้านแจ้งเข้ามาครับ จุดที่พบซากอยู่ข้างถนน สองฝากฝั่งเป็นป่าละเมาะ เสือป่าตัวนี้อายุประมาณสองเดือนครับ ภารกิจของเรายังไม่จบครับ เราวางแผนไว้ว่าในตอนเช้า เราจะลงพื้นที่จุดที่พบเสือป่าอีกครั้งครับ เราอาจจะได้ข้อมูลของสัตว์ป่าที่หายากชนิดนี้เพิ่มเติมก็เป็นได้ จากการสอบถามชาวบ้าน ทำให้เราได้ข้อมูลใหม่ว่า บริเวณป่าชุมชนแห่งนี้ อยู่ติดกับลำน้ำพุงแม่น้ำไซหลักที่ไหลลงสู่หนองหาน ยืนยันว่าเป็นป่าที่มีเสือปลาอาศัยอยู่จริงครับ โดยชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าเสือแมวหรือเสือคือ ลักษณะทั่วไปเหมือนแมวลาย แต่มีรูปร่างที่ใหญ่กว่าแมวทั่วไปครับ โดยเมื่อประมาณสามวันที่ผ่านมา ชาวบ้านบอกว่า ยังมีการพบเสือปลาแม่ลูกอ่อนพาลูกออกมาหากิน ที่ริมน้ำสาธารณะใกล้กับป่าแห่งนี้ครับ
ในส่วนพ่อเคยเห็นอยู่บ่
ฮะ
เคยเห็นจับเตืออยู่บ่เห็นเห็นกับตาอยู่บ่
เห็น เห็นมันออกมาเนี่ย ผมจนได้ไล่ได้จวด
หลายตัวบ่
ก็เออ
มีในดงนี่หลายเสือแมวเดียวนี่ แต่เฮาสิเฮ็ดแนวใดเฮาเจ้าสิจับมันได้ มันมากินไก่คนตลอดไก่คนจนบ่มี
ภาพเหล่านี้คือหลักฐานที่ชัดเจนว่า ในพื้นที่โดยรอบหนองหานตามแม่น้ำพุง แม่น้ำไซหลักที่ไหลลงสู่หนองหานเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเสือป่า สัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์ของประเทศไทย และจะต้องดำเนินการอนุรักษ์โดยเร่งด่วนครับ ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ เพื่อไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษา และเพื่อรักษาสมดุลของธรรมชาติต่อไปครับ